วันนี้เราจะทำยำกันนะคะ ลวกแล้วเรียบร้อย อันนี้เครื่องมันเด้อจ้า นี่เครื่องมัน เครื่องยำ <coughs> แม่ก็ลวกไว้แล้วเรียบร้อย นี่ก็คือน้ำยำ บ่มีอันรากผักชีกับอันหอมใหญ่เด้อพี่น้อง เฮ็ดกินเองดอกเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ทำกินเองค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันไปซื้อของแล้วมันลืม มันบ่ได้จดไปเนาะพี่น้อง <laughs> ลืม ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เครื่องครัว เครื่องเคียงต่างๆ มายำกันบาด หอมหัวใหญ่บ่มีเด้อพี่น้อง ก็จะได้หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า <coughs> เตรียมของไม่ครบนะคะ น้ำยำเราก็ปรุงเรียบร้อย อร่อยมากๆ เสร็จแล้วจ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ